ของการตรวจจุดผ่อนปรนการค้าในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจกระบวนการด้านศุลกากร ที่จุดผ่อนปรนการค้าบ้านห้วยผึ้ง ตำบลห้วยผา อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายบุญลือธรรมธารารุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอน ตรวจคนเข้าเมืองแม่ฮ่องสอน ปกครองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน พาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอน และสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งแม่ฮ่องสอน และทหารหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของด่านศุลกากรจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลานตรวจปล่อยสินค้า ด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอน ตำบลปางหมู จุดตรวจจุดสกัดบ้านทุ่งมะล้าน ตำบลห้วยผา จุดร่วมบ้านห้วยผึ้ง ตำบลห้วยผา จุดผ่อนปรนการค้าบ้านห้วยผึ้ง ตำบลห้วยผา และฐานปฏิบัติการช่องทางห้วยผึ้ง ตำบลห้วยผา อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เพื่อตรวจติดตามกระบวนการด้านศุลกากรให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งในช่วงที่ผ่านมามีการส่งออกรถยนต์จากเขตปลอดอากรด่านแม่สอด ผ่านจุดผ่อนปรนการค้าบ้านห้วยผึ้งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
จากการตรวจสอบทุกจุดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เน้นย้ำและกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในส่วนที่รับผิดชอบเป็นไปตามระเบียบที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ